สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีตุลประจำช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ อาจจะไม่ถึงกับตรงหรือว่าแม่นสำหรับทุกๆคนนะครับ จะพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ มีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ไพ่แทนตัวตนของคุณในช่วงนี้ The High Priestess นะครับ พูดถึงความไม่ชัดเจน ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ หรือหมายถึงความฉลาด มีความรู้ความสามารถ ก็เป็นตัวแทนของคนเก่งมากความสามารถ แต่มักซ่อนสิ่งนั้นเอาไว้ ภายในรูปลักษณ์ที่นิ่งเงียบ ไม่แสดงออกให้เห็น มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกๆ ก็เป็นคนมีเซนส์ แล้วก็ยัง แสวงหาความสงบนะครับ เพื่อที่จะกลับมามองภายในของตัวเอง อาจจะนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ อีกแง่หนึ่งก็คืออย่ารีบเร่งนะครับ ไม่ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้สงบสงบเข้าไว้ ให้อยู่กับตัวเอง ให้เชื่อในสัญชาตญาณ นะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกอึดอัดใจ อยากทราบคำตอบที่แท้จริง แต่ก็ต้องอดทนเปิดใจให้กว้าง ก่อนจะพบทางที่เหมาะสมและคนที่ใช่นะครับ ธุรกิจการงานจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าในระยะแรก การเงินก็อาจจะต้องใช้ความอดทน การเงินก็จะมาแบบช้าๆนะครับ อดีตที่เพิ่งผ่านมา ก็พอจะมีความสุขสมหวัง ความสมบูรณ์ในอารมณ์ ความเข้ากันได้ ความกลมกลืน การผสมผสานนะครับ ก็ที่เห็นโดดเด่นก็จะเป็นเรื่องในครอบครัวที่มีความสุข แต่ว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ดูสุขสมหวังไปหมดในอดีตที่เพิ่งผ่านมา ดูทุกอย่างราบรื่นนะครับ เรื่องที่ต้องระวังก็คือ มีเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ อาจจะมีความฝันหวาน ความคิดเพ้อฝัน ก็อาจจะสุขจนล้น ก็เป็นไปได้นะครับ ถัดมา Ace of Ace of Swords นะครับ สำหรับสำหรับอดีตที่เพิ่งผ่านมาหมายถึง การเริ่มต้นทางความคิด ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจ การติดต่อสื่อสาร ให้เกิดความชัดเจน อาจจะหมายถึงความสำเร็จหรือจุดเริ่มต้นใหม่ ที่มีคนยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะครับ ปิดท้ายด้วย Three of Swords นะครับ สามดาบก็อาจจะมีความเจ็บช้ำความเสียใจความผิดหวังเข้ามาบ้างนะครับ สมองกับหัวใจไปคนละทาง เรื่องการงานการเงินบางทีก็อาจจะรักงานที่ทำแต่มีเหตุผล ที่จะต้องย้ายจะต้องลาออกก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะหมายถึงความเสียใจใส่ใจสลายที่ต้องเจอเรื่องผิดหวังนะครับ ก็รวมๆแล้วก็จะเป็นไพ่ที่มีความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ภาพปัจจุบัน Four of Cups กลับหัวนะครับ หมายถึง Four of Cups ก็คือการละเลยเพิกเฉยต่อโอกาสอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเพิกเฉยจนทำให้ โอกาสที่ยื่นมาให้นี้หลุดลอยไปไม่กลับมาอีก ก็เตือนว่าโอกาสที่ดีไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด ความรักที่ดีก็เช่นกันนะครับ ก็มีการไตร่ตรองการดำเนินชีวิตใหม่มีจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิต ไม่ยึดติดกับวัตถุ นะครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น นะครับ แต่ถ้าพิจารณาแล้วว่าโอกาสนั้นดีก็คว้าเอาไว้นะครับ ไพ่ใบที่สองสำหรับ ปัจจุบันก็คือ Two of Cups หมายถึงการแลกเปลี่ยนที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดี ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรู้สึกโรแมนติก ความรู้สึกที่ลงตัว การได้สังสรรค์กินข้าวทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีต่อกัน การงานการเงินก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์โอเคกับเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องการทำงานหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานทุกอย่างลงตัว ทำให้มีความสุขในสถานการณ์นี้ หากเป็นการประสานงานก็เรียกว่าจะคุยกันได้ถูกคอนะครับ คนรักคู่รักก็จะพูดถึงจะมีการมอบความรักให้แก่กัน ชอบใครอยู่ก็มีโอกาสสมหวังนะครับ บ่งบอกถึงความกลมกลืนในทุกด้าน การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แก่กัน การฟื้นคืนในเรื่องที่แตกสลายไปแล้ว การงานนะครับก็ได้พูดไปแล้วถึงเรื่องการประสานงานที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดี ปิดท้าย สำหรับภาพปัจจุบันของคุณก็คือ Strength นะครับ ก็แน่นอน คุณเป็นคนที่มีความเข้มเข้มแข็งในการควบคุมจิตใจนะครับ มีความแข็งแกร่ง บริหารจัดการเก่งนะครับ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เข้ามา การงาน ก็อาจจะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จในความเพียร หรือได้ทำงานที่เกี่ยวกับการดูแลความงาม การเงินเงินที่คาดหวังไว้ก็จะได้มานะครับ ความยุ่งยากทางการเงินก็จะได้รับการแก้ไข ความรัก หากคุณเพิ่งพบใครบางคน เวลาก็จะช่วยให้ความรักของคุณมั่นคงขึ้น ถ้าคุณที่คนที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะรักใครเนื่องจาก ยังอาลัยอาวรณ์ยึดติดอยู่กับความหลังนะครับ สุขภาพก็ยังแข็งแรงดีนะครับ อนาคตอันใกล้เริ่มต้นที่ Eight of Cups นะครับ หมายถึงความรู้สึกใหม่ๆ อารมณ์ใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้ประสบพบเจอคนหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้รับความรู้สึกใหม่ๆ ทั้งเรื่องความรักนะครับ ความตื่นเต้น รวมไปถึง อารมณ์ต่างๆนะครับ อาจจะมีความเศร้าเสียใจระคนกันไปบ้างนะครับ การงานมักเป็นคนที่ทำงานที่เน้นเรื่องการบริการลูกค้าเป็นหลักนะครับ ความรักจะพบรักครั้งใหม่ นะครับ แต่ก็มี หนึ่งใบที่ เหมือนก่อนจะได้สิ่งที่ ดี สมความปรารถนาก็เหมือนจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกระทันหัน มีการพังทลายของสิ่งต่างๆอย่างไม่มั่นคงนะครับกับ Tower นะครับ ก็ต้องเตรียมใจให้ดีด้วย เพราะอาจจะเจอเรื่องไม่คาดฝันได้รับข่าวสารที่ไม่ทันได้เตรียมใจหรือเกิดเรื่องบาดหมางใหญ่โต กับคนในครอบครัว ครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ การสูญเสีย การ มีการ เสียสูญเสียไปก็ต้องมีการเกิดไปฝันร้ายกลายเป็นดีนะครับ ก็จะอาจจะเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็แปลได้ ปิดท้ายด้วย Eight of Swords นะครับ พูดถึงการถูกจองจำการควบคุมไม่สามารถไปไหนมาไหนได้กลับตัวไม่ได้เดินต่อไปก็ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเลือกทำอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะตัดสินใจดำเนินการได้ เหมือนโดนกรอบความคิดของตัวเองล้อมไว้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากอดีต นะครับ ก็ปลดปล่อยพัฒนาการให้ความคิดของ เราเองได้โลดแล่นออกไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ